เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ แสนชัยอดีตข้าราชการครูวัยเจ็ดสิบเศษหลังจากเกษียณออกมาเขาได้เปิดร้านค้าของเก่าตามฝันในวัยหนุ่มของเก่าที่ว่านี้ไม่ใช่กระดาษลังหรือเศษขวดเศษเหล็กอะไรเทือกนั้นมันคือของเก่าของโบราณที่มีคุณค่าราคาสูงด้วยว่าในช่วงชีวิตขณะรับราชการเขาได้พบปะผู้คนมากมายและส่วนใหญ่ มิตรสหายก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรู้ในด้านนี้เมื่อเขาตกลงปรงใจว่าจะทำกิจการดังว่านี้จึงไม่ต้องกังวลในเรื่องความรู้ที่เขาไม่ค่อยสันทัดเกี่ยวกับเครื่องใช้ไม้สอยยุคโบราณเขาสามารถขอคำปรึกษากับเพื่อนๆได้ตลอดเวลา กิจการของเขาเป็นไปเรื่อยๆเนื่องจากของบางชิ้นมีราคาสูงการจะขายได้นั้นย่อมต้องใช้เวลาแต่เมื่อสินค้าชิ้นนั้นถูกปล่อยออกไป กำไรที่มากโขซึ่งเขาได้รับเป็นค่าตอบแทนนั้นก็ทำให้ยิ้มหน้าบานได้เลยทีเดียว ฮัลโหลพี่ชัยผมมีเกวียนเก่าอยู่เล่มหนึ่งพี่สนใจไหม จ่าสมรเพื่อนรุ่นน้องที่มักจะมีของเก่ามาเสนอให้เขาโทรหาแต่เช้าตรู่ทั้งสองทำการค้าร่วมกันมานานจ่าสมรนั้นเปรียบเสมือนนายหน้าค้าของเก่ามีชื่อเสียงเลยก็ว่าได้ เกวียนเหรอจะเอาไปทำไมวะ โธ่พี่ไม่รู้อะไรของพวกนี้คนรวยชอบเอาไปแต่งสวนหน้าบ้านนักล่ะยิ่งเก่ายิ่งราคาดีนะ หรออยู่ไกลไหมล่ะ ไม่ไกลไม่ไกลถ้าพี่โอเคเดี๋ยวสายๆผมเข้าไปรับแล้วเราไปดูกัน เออเออโอเค หลังจากวางสายแสนชัยก็เปิดดูข้อมูลเกี่ยวกับเกวียนเก่าเกวียนโบราณแล้วมันก็เป็นดั่งคำของรุ่นน้องคนนี้ว่าคือส่วนใหญ่มักจะเอาไปวางโชว์ไว้ตามสวนหน้าบ้านของคนที่มีฐานะ เวลาเก้าโมงเช้าจ่าสมรก็ขับรถมาพบเขาที่ร้านทั้งคู่นั่งสนทนากันอยู่ครู่เดียวก็พากันออกไปดูสินค้าที่ว่านั้นจุดหมายปลายทางคืออำเภอเด่นชัยซึ่งห่างจากร้านของเขาประมาณร้อยกิโลเมตรได้เกือบสองชั่วโมงเขาก็ไปถึงบ้านไม้ทรงไทยหลังใหญ่รูปทรงของบ้านยังคงความโบราณที่สวยงามไว้อยู่แต่สภาพนั้นทรุดโทรมอย่างน่าเสียดาย เจ้าของบ้านเขาเป็นลูกหลานขุนนางเก่าบ้านนี้เขาไม่ได้อยู่เลยปล่อยให้โทรมแบบนี้ จ่าสมรรีบบอกเมื่อเห็นสีหน้าของเขา เสียดายว่าบ้านโบราณแบบนี้น่าจะดูแลไว้ให้ดีหน่อย ทั้งคู่ลงจากรถเดินตรงไปยังสวนข้างบ้านจ่าสมรทักทายหญิงสาวหน้าตาดีที่คาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของเรือนไทยหลังนี้พร้อมกับแนะนำพี่แสนชัยให้เธอรู้จัก ว่าแต่เกวียนที่ว่าอยู่ไหนล่ะครับ แสนชัยถามขึ้นหลังจากสนทนากันมาครู่ใหญ่ อ้าวนั่นไงคะข้างๆรถคุณนั่นไงแหม สงสัยจะเก่าจัดขนาดเดินผ่านแล้วยังมองไม่ออก หญิงสาวเจ้าของบ้านบอกพลางหัวเราะขบขันแสนชัยหันไปมองตามที่มือเธอชี้เขาต้องแปลกใจอย่างที่สุดเมื่อเห็นเกวียนเล่มหนึ่งจอดนิ่งอยู่ห่างจากรถของพวกเขาเพียงไม่กี่เมตรตัวเขานั้นเป็นคนช่างสังเกตและเมื่อแรกที่ขับรถเข้ามาเขาก็สอดสายสายตามองดูพื้นที่โดยรอบคร่าวๆแล้วลองทักเกวียนเล่มนี้ตั้งตะงาอยู่ตั้งแต่แรกมีหรือเขาจะมองไม่เห็น หือมันไปตั้งอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ อะไรพี่มันอยู่ตรงนั้นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเมื่อกี้พี่ไม่เห็นหรอ จ่าสมรถามอย่างแปลกใจเมื่อได้ยินประโยคที่รุ่นพี่พูดออกมา ไม่ว่านี่ข้าพูดจริงนะ แสนชัยหันไปตอบรุ่นน้องหน้าตาขึงขังจ่าสมรมองหน้าเขานิ่งแล้วไม่พูดอะไร เออช่างเถอะสงสัยข้าจะเบลอเองไปดูหน่อยนะครับ ประโยคหลังเขาหันไปพูดกับเจ้าของบ้านสาวสวยเธอยิ้มแล้วพยักหน้าน้อยๆแสนชัยยืนมองเกวียนเล่มนั้นอย่างตั้งใจ แรกทีเดียวเมื่อได้ยินจ่าสมรบอกว่าจะพาไปดูเกวียนเขาไม่ได้พึงพอใจเท่าใดนักด้วยเกรงว่าหากซื้อมาแล้วจะหาทางขายออกไม่ได้แต่พอเขาได้เห็นกลับรู้สึกต้องตาต้องใจอย่างน่าประหลาดเขาเอื้อมมือไปลูบคลำเนื้อไม้อย่างเบามือทันทีที่ได้สัมผัสเขาก็รู้สึกขนลุกแปลกๆอย่ามายุ่งกับของของกู เสียงของใครบางคนที่ตะเบงใส่เขาอย่างเกรี้ยวกราดจนเขาสะดุ้งตัวอากับกิริยานั้นทำให้จ่าสมรและสาวสวยของเจ้าของบ้านสงสัย มามาเมื่อกี้มึงว่าอะไรนะ ฮะใครใครว่าอะไรพี่ ก็มึงตะคอกใส่กูอยู่แมบแบบว่าอย่ามายุ่งกับของของกูกูได้ยินชัดเต็มสองรูหูเลย เมื่อได้ฟังการสนทนาของทั้งสองเจ้าของบ้านถึงกับหน้าซีดเผือดลงทันทีแน่นอนว่าท่าทีของเจ้าหล่อนนั้นไม่มีทางรอดพ้นสายตาของแสนชัยไปได้ มีอะไรหรือเปล่าครับ เออเออเปล่าค่ะไม่มีอะไรหรอกค่ะตกลงสนใจไหมคะเกวียนเล่มนี้ แสนชัยมองสบตาหญิงสาวก่อนจะมองที่เกวียนเล่มนั้นเขาชั่งใจอยู่ครู่หนึ่งจึงถามเธอไป ต้องการเท่าไหร่ล่ะ สักเออหมื่นหนึ่ง จู่ๆเกวียนนั้นก็ลั่นเอียดอาร์ตราวกับมีใครสักคนขึ้นไปนั่งสาวเจ้าของบ้านหน้าซีดลงอีกครั้งคราวนี้เธอบอกปากคอสั่น คือคือคุณจะให้เท่าไหร่ว่ามาเถอะค่ะ แสนชัยและจ่าสมรมองหน้ากันทันทีลองถ้าเป็นแบบนี้รับรองเขาได้ของดีราคาถูกแน่นอน ห้าพันแล้วกันเพราะไหนจะต้องเอาไปซ่อมอีกคุณคิดว่าไงล่ะ ตัวเลขที่ลดลงจากที่คิดไว้ตอนแรกตั้งครึ่งทำให้สาวเจ้าของบ้านคิดหนักแต่พอเธอเหลือบไปมองเกวียนเล่มนั้นก็เปลี่ยนท่าทีทันควันเธอตอบตกลงอย่างง่ายดายเมื่อปิดการขายและจ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยแสนชัยโทรหารถรับจ้างประจำที่ทำงานด้วยกันทุกครั้งบอกตำแหน่งที่ตั้งและของที่ต้องการให้มาขนเรียบร้อยก็นั่งรอ แหม มึงนี่ร้ายใช่เล่นนะเอาซักคุณหนูคนนั้นหน้าเหวอจนต้องรีบขายให้เราถูกๆเลย หืมร้ายร้ายอะไรพี่ จ่าสมรถามอย่างสงสัยที่จู่ๆคู่หูทางธุรกิจเอ่ยปากชมเขาเสียงหวาน เอาก็เรื่องที่มึงแอบกดเกวียนให้มันลั่นไงเห็นหน้าเจ้าของไหมล่ะซีดเป็นไก่ต้มเลย กดกดอะไรตอนไหนพี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย จ่าสมรปฏิเสธหน้าตาจริงจังจู่ๆลมเย็นๆก็พัดวูบเข้ามาจนทำให้แสนชัยถึงกับขนลุกเขาบังเอิญมองไปยังเกวียนเล่มนั้นแล้วก็ต้องแปลกใจกับภาพที่เห็นเขาเห็นหญิงสาวเจ้าของบ้านยื่นมองเกวียนเล่มนั้นด้วยแววตาเศร้าแต่ชุดที่เธอใส่ตอนนี้ดูแปลกตาไป ตอนแรกเธออยู่ในชุดกางเกงยีนเสื้อยืดดูเป็นสาวมั่นทว่าบัดนี้เธอกลับอยู่ในชุดผ้าซิ่นสีดำครับเสื้อหรือก็เป็นแขนกระบอกสีบานเย็นแถมยังมีดอกชบาทัดหูอีกต่างหากเธอมองเกวียนเล่มนั้นด้วยแววตาที่ยากจะบอกความรู้สึกได้มันดูเศร้าปวดร้าวและโกรธแค้นแสนชัยนั่งมองเธออย่างสนใจใครรู้จะด้วยความบังเอิญหรือเธอจับความรู้สึกได้ว่ามีคนมองเธอหันมาสบตาเขาแล้วจ้องเขม็งสายตาที่แข็งกร้าวนั้นมีอานุภาพมากพอที่จะทำให้แสนชัยต้องหลุบตาต่ำเขาหลบสายตาก้มมองพื้นที่ทันทีในใจก็คิดว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยโดนใครจ้องแล้วรู้สึกกลัวขนาดนี้ กูบอกแล้วนะว่าอย่ามายุ่งกับของของกู แสนชัยสะดุ้งเฮือกครั้งนี้ชัดเจนว่าเขาไม่ได้หูฝาดเสียงพูดที่แสดงถึงอารมณ์เกรี้ยวกราดนั้นคำพูดที่สื่อออกมาว่าต้องการให้เขาล้มเลิกความตั้งใจที่จะครอบครองเกวียนเล่มนั้นเสียมันมาจากสาวเจ้าของบ้านคนนั้นแน่นอนแสนชัยเงยหน้ามองทันทีแต่ข้างหน้าเกวียนเก่าเล่มนั้นกลับมีแต่ความว่างเปล่าเธอหายไปไหน เป็นอะไรวะพี่ผมเห็นท่าทางพี่แปลกๆมาสักพักแล้วนะ ปะปะเปล่า สงสัยจะไม่สบายว่ะ แสนชัยแซงต่อไป ขณะนี้เขามั่นใจแล้วว่ามีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับเกวียนเล่มนั้นและสาวสวยเจ้าของบ้านอะไรบางอย่างที่เข้ามากวนใจเขาตลอดเวลาตั้งแต่สัมผัสมัน เกือบสองชั่วโมงรถรับจ้างก็มาถึงคนงานสามสี่คนช่วยกันยกเกวียนขึ้นอย่างระมัดระวังหญิงสาวเจ้าของบ้านเดินออกมายืนดูด้วยเพื่อเป็นการไม่เสียมารยาท อ้าวเปลี่ยนชุดอีกแล้วเหรอครับ คะ เมื่อกี้ผมเห็นคุณใส่ชุดชาวล้านนาโบราณมายืนทำตาละห้อยอยู่ข้างๆเกวียนนี่ผมยังนึกเลยว่าคุณคงนึกเสียดายไม่อยากขายมันซะแล้ว หญิงสาวทำหน้างงกับคำพูดของแสนชัยเธอปฏิเสธว่าไม่ได้ลงมาเลยตั้งแต่คุยเรื่องซื้อขายกันเสร็จตลอดเวลาเธออยู่บนบ้านจนกระทั่งตอนนี้ที่เพิ่งลงมาแสนชัยก็บอกว่าเห็นเธอมายืนทำท่าทำทางอะไรอาวรณ์อยู่ข้างๆเกวียนและเขายังอธิบายด้วยว่าเธอใส่ชุดแบบไหนสีอะไรด้วยเหตุนี้เขาจึงทักเธอเรื่องเสื้อผ้าเมื่อครู่ฝ่ายสาวเจ้าก็ยังปฏิเสธเสียงแข็งไม่ได้ลงมาเลยและอีกอย่างชุดที่แสนชัยบอกเธอไม่เคยมีแม้แต่ชุดเดียวเธอเป็นสาวสมัยใหม่ไม่นิยมชุดไทยเดิมไม่ว่าจะเป็นสมัยใด เมื่อถกเถียงกันไปมาก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ต่างฝ่ายต่างก็ยืนยันในคำพูดของตนเองที่สุดการเจรจาซื้อขายก็จบลงที่แสนชัยจ่ายเงินและนำของไปแต่ยังถูกสาวเจ้าบ้านแซะทิ้งท้ายว่าควรไปพบแพทย์ตัวเขาก็ไม่ไหวจะกระแทกแดกดันกลับว่าหล่อนเองก็ควรรักษาสมบัติของบรรพบุรุษไว้ให้ดีจากนั้นเขาก็ขึ้นรถและเร่งให้จ่าสมรที่ยืนงงเป็นไก่ตาแตกรีบขับรถออกไป โรคจิตหรือเปล่าวะก็กูเห็นอยู่ว่ามายืนทำหน้าเสียอกเสียใจยังจะมาโกหกอีก แสงชัยบ่นอย่างหัวเสีย แล้วพี่จะไปหาเรื่องทะเลาะกับเขาทำมะเขือเผาอะไรล่ะเรามาซื้อของจ่ายเงินไปเอาของมาแค่นั้นก็จบเขาจะยืนอะไรใส่ชุดแบบไหนพี่จะเดือดเนื้อร้อนใจทำไม ผมไม่เข้าใจ คำพูดของจ่าสมรเหมือนจะช่วยดึงสติของแสนชัยให้กลับมาอยู่กับร่องกับรอยได้เขานั่งคิดว่าเหตุใดกันเล่าเขาถึงได้แสดงกิริยาท่าทางแบบนั้นออกไป ความจริงก็เป็นดังเช่นจ่าสมรว่าผู้หญิงคนนั้นจะทำอะไรแต่งตัวแบบไหน มันก็เรื่องของเขาจะไปยุ่งวุ่นวายเขาทำไม ในเมื่อการซื้อขายก็จบลงด้วยดีเขาได้ของโบราณมาในราคาถูกมันควรจะจบลงแบบนั้นแล้วต่างคนต่างไป แต่นี่เขากลับไปดื้อดึงบังคับให้เธอสารภาพให้ได้ว่าแต่งตัวแบบนั้นยืนทำท่าแบบนี้นี่เขาช่างทำตัวไร้สาระสิ้นดี เกวียนเก่าเล่มนั้นถูกบรรทุกมาที่ร้านของเขาอย่างปลอดภัยเขาวานให้คนงานช่วยยกลงและจอดไว้ที่หน้าร้านกะว่าเรื่องซ่อมแซมพรุ่งนี้ค่อยว่ากันบ่ายวันนั้นมีลูกค้าเข้ามารับนาฬิกาที่จองไว้ขณะที่เขายื่นสินค้าให้นั้นลูกค้าก็ทักขึ้นจนเขาต้องแปลกใจ แหมสมกับเป็นครูเลยนะคะนี่จะพาลูกศิษย์ไปทำการแสดงที่ไหนหรอแต่ละคนแต่งตัวสวยเชียว ครับอะไรนะครับ แสนชัยถามอย่างสงสัย ก็พวกที่แต่งตัวเป็นคนโบราณที่นั่งอยู่บนเกวียนไงคะผู้หญิงก็สวยผู้ชายก็คมเข้มนี่ว่าจะไปขอถ่ายรูปหน่อยอ้าวไปไหนละ ลูกค้าร่ายยาวก่อนจะอุทานอย่างแปลกใจ เมื่อพบว่าเกวียนที่ว่านั้นว่างเปล่าไร้ผู้คนดังเช่นครั้งแรกที่เธอเห็นเมื่อไร้คำตอบจากเขาเธอก็จากไปแบบงงๆตลอดช่วงเวลาตั้งแต่ได้เกวียนมาจนกระทั่งเย็นย่ำเขามีความรู้สึกแปลกๆตัวรุมๆคล้ายจะไม่สบายวันนั้นเขาจึงเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำจะนานเท่าใดไม่รู้เขาสะดุ้งตื่นเพราะรู้สึกถึงไอเย็นเยือกที่สัมผัสผิวกายแสนชัยเหลือบไปมองนาฬิกาติดผนังที่เข็มยาวชี้ไปอย่างเลขสิบสองเข็มสั้นชี้ไปที่เลขสองบ่งบอกว่าเวลาขณะนี้เป็นช่วงดึกสงัดมีเสียงดังมาจากด้านนอกที่เป็นโซนหน้าร้านแวบแรกของความคิดที่แล่นเข้ามาในหัวคือขโมยเพราะสินค้าทุกชิ้นที่วางเรียงรายอยู่นั้นล้วนมีราคาค่างวดแสนชัยค่อยๆลุกจากเตียงนอนอย่างเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้เขาเดินไปที่ตู้เสื้อผ้าค่อยๆดึงลิ้นชักออกอย่างเบามือหยิบเอาปืนพกขนาดเล็กขึ้นมากระชับไว้นั้นยังคงมีเสียงดังอย่างต่อเนื่องเสียงนั้นคล้ายกับว่ามีใครบางคนกำลังพยายามงัดประตูเข้ามาในร้าน ใจกล้านักนะมึงกล้ามางัดร้านกูเหรอ แสนชัยสบถในลำคอแล้วค่อยๆเปิดประตูช้าๆแง้มบานประตูนิดหน่อยเพื่อดูลาดเลาแต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นประตูถูกกระชากอย่างแรงอย่างทำให้เขาล้มหน้าคว่ำลงไปกับพื้นยังไม่ทันที่เขาจะตั้งตัวได้แสนชัยก็รู้สึกว่าขาทั้งสองข้างถูกพันธนาการด้วยฝ่ามือที่แข็งแกร่งราวกับครีมเหล็กร่างของเขาถูกกระชากรากถูอย่างแรง ลากมันออกไป เสียงออกคำสั่งที่เฉียบขาดตวาดลั่นจนแสนชัยสะดุ้งเขาพยายามหันไปมองว่าใครกันที่ลากเขาอยู่ตอนนี้แล้วใครกันที่เป็นคนออกคำสั่ง โอ้ยเฮ้ยปล่อยกูปล่อยกูนะ แสนชัยร้องลั่นเขาพยายามดิ้นรนเพื่อจะให้หลุดพ้นจากการถูกกระชากราวกับสัตว์ที่ถูกนายพรานจับได้ โอ้ย เขาร้องออกมาสุดเสียงเมื่อจู่ๆก็รู้สึกเจ็บแปลบที่ต้นขาทั้งสองข้างของเหลวเหนียวข้นนองเป็นทางไปตามช่องว่างระหว่างตู้โชว์ที่ร่างของเขาถูกลากผ่านไป กูบอกมึงแล้วว่าอย่ามายุ่งกับของของกูกูเตือนมึงแล้วกูเตือนมึงแล้ว เสียงพูดอย่างเกรี้ยวกราดและตามมาด้วยความเจ็บปวดบริเวณด้านหลังเอวเขารับรู้ได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างถูกปักลงมาและคาไว้อย่างนั้น เอื้อเจ็บช่วยด้วย ร่างของแสนชัยถูกลากถูลู่ถูกังออกมาด้านนอกจากนั้นก็ถูกโยนขึ้นไปนอนพังภาพหายใจรวยรินอยู่บนเกวียนเขาตัวสั่นเพราะความกลัวและความเจ็บปวดตลอดเวลาเขาได้แต่ส่งเสียงครางฮือๆอยู่ในลำคอ กูเตือนมึงแล้ว แสนชัยมองไปที่เงาของใครคนหนึ่งที่ยืนตระหง่านค้ำหัวเขาอยู่แสงจันทร์สาดส่องจากด้านหลังทำให้ไม่สามารถมองเห็นรายละเอียดชัดเจนแต่จากลักษณะเงาที่เห็นนั้นก็สามารถทราบได้ว่าเจ้าของร่างนั้นเป็นผู้หญิง วันพรุ่งนี้มึงเอากลับไปคืนที่เดิมเสียมิเช่นนั้นกูจะให้ไอ้ขี้ข้าเหล่านี้บั่นหัวมึงทิ้งแล้วจำใส่กะลาหัวมึงไว้ว่าอย่ามายุ่งกับของของกูไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดเล็กหรือใหญ่ก็อย่าคิดแตะต้อง คือคุณเป็นใคร แสนชัยถามอย่างอ่อนแรงความเจ็บปวดทั่วทั้งสรรพางกายในขณะนี้แทบจะทำให้เขาขาดใจตายไหนจะความกลัวที่คุกคามเขาอยู่อีกเล่านี่มันเรื่องอะไรกันทำไมเขาถึงถูกทำร้ายโดยคนที่ไม่รู้จักไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันเลยสักครั้ง มึงไม่ต้องรู้จำไว้แต่เพียงว่าเอาไปคืนที่เดิมหากยังรักชีวิต หญิงสาวก้มลงมาจิกหัวเขาแล้วตะคอกใส่อย่างแรงความตกใจทำให้เขาผวาสุดตัวแสนชัยพบว่าขณะนี้ตนเองนอนอยู่บนเตียงผ้าใบหน้าร้านนี่เขาเผลอหลับไปตั้งแต่เมื่อใดกันเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อครู่คือความฝันงั้นหรือเขาลุกขึ้นยืนสำรวจร่างกายจนทั่วทั้งขาและลำตัวไม่มีบาดแผลหรืออาการเจ็บปวดใดๆนี่เขาฝันไปจริงๆแสนชัยยืนมองเกวียนเก่าที่ตั้งตระหง่านอาบแสงจันทร์อยู่ครู่หนึ่งก็เดินส่ายหัวเข้าร้านไป นี่กูคิดมากจนเก็บเอามาฝันเลยเหรือวะเฮ้อผงผีเจ้าคงเจ้าของอะไรไร้สาระชิบหายพรุ่งนี้กูจะประกาศขายซะให้สิ้นเรื่อง จากนั้นเขาก็เดินเข้าที่นอนเพื่อจะพาตัวเองเข้าสู่ห้วงนิทราอันแสนสุขต่อไป รุ่งเช้าที่หน้าร้านของเขามีคนยืนมุงมากมายเสียงพูดคุยโวกเวกโวยวายดังลั่นจนเขาต้องออกมาดูเจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยต่างก็ยืนผะอืดผะอมมองไปที่เกวียนเล่มนั้นแสนชัยแปลกใจจึงเดินเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงทำกับคนด้วยกันแบบนี้ได้ลงคอวะโหดชิเป๋ง เออใช่ตั้งแต่ทำงานอาสามากูเพิ่งเคยเห็นศพคนตายที่น่าสยดสยองขนาดนี้ครั้งแรกนี่แหละโหดว่ะ กู้ภัยสองคนยืนสนทนากันทั้งคู่มองไปสิ่งซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกเรียกว่าร่างกายมนุษย์แสนชัยเดินเข้าไปดูทีละน้อยตอนแรกเขาเห็นว่ามีเลือดกองโตสาดกระจายไปทั่วพื้นหญ้าหน้าร้านเขาค่อยๆเลื่อนสายตาไปตามรอยเลือดนั้นจนกระทั่งไปถึงเกวียนบนเกวียนมีร่างของใครคนหนึ่งนอนจมกองเลือดอยู่สภาพตอนนี้ไม่บอกก็รู้ว่าตายแล้วอย่างแน่นอนและอวัยวะถูกหั่นเป็นชิ้นๆแล้ววางกองไว้ตรงนั้นแขนขาถูกสับจนเลอะเทอะลำตัวที่ไร้ศีรษะเต็มไปด้วยบาดแผล วางไว้ตรงนั้นเลยพี่วางไว้กับตัวเขานั่นแหละเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไว้ก่อน ช่างภาพคนหนึ่งตะโกนบอกเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ถือศีรษะของผู้เสียชีวิตอยู่เมื่อเจ้าหน้าที่คนนั้นวางมันลงแสนชัยถึงกับเขาอ่อนยวบเพราะนั่นคือศีรษะของเขาเองคนที่นอนตายอย่างอนาถอยู่บนเกวียนเล่มนั้นคือเขาเอง กูบอกมึงแล้วอย่ามายุ่งกับของของกู เสียงกระซิบเยือกเย็นแต่แฝงไปด้วยความโหดเหี้ยมลอยเข้ามากระทบโสตประสาทของเขาครั้งนี้เสียงนั้นไร้ซึ่งความเกรี้ยวกราดแต่กลับบ่งบอกว่าเจ้าตัวนั้นสะใจอย่างที่สุด เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้ขอบคุณเรื่องเล่าจากคุณไตรโศก สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับใครมีเรื่องเล่าสามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook เล่าเรื่องหลอน Channel สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ